ว่าไงเบาหวิวมานี่ดิลูกค้ามาจากไหน ฮะโอ
ลูก้ค้าอยู่304เอ้ยอยู่กบินแต่แม่อยู่สมุทรปราการ
อยู่กบินทร์บุรี อยู่สมุทรปราการ แล้วยังไง
แม่พามาดูรถลูกค้าซื้อเงินสด
มาดูรถ ซื้อเงินสดโอ้ขายเงินสดได้ด้วยเหรอเดือนที่แล้วขายเงินสดกี่คัน
ใช่แต่ ประมาณ3-4 คัน
3-4 คันขายจัดไฟแนนซ์ล่ะ
2-3 คัน
2-3 คันเดือนที่แล้วปล่อยกี่คัน
หกเอ้ยเออหกหกหก
6 โอ้เป็นเซลล์ที่นี่ถ้าปล่อย6คันได้เงินเดือนกี่บาท
30,000 กว่า
โอ้30,000 กว่าถ้า10คันอ่ะ
10 คัน หลังหกเลยเด้
6หรือ7 6 เฉพาะค่าคอมหรือว่ารวมเงินเดือนแล้ว
หก รวมยังไม่รวมเงินเดือน
ยังไม่รวมเงินเดือนเหรอถ้ารวมเงินเดือนนี้เท่าไหร่ ฮะ อันนี้ไม่มีความรู้นะนี่ไม่มีความรู้เพราะว่าเราไม่ใช่เซลล์ไง
ถ้ารวมเงินเดือนน่าจะได้เกือบ7
70,000นะครับผมเฉพาะ10 คันแล้วมีคอมโบอีกไหม
ใช่ ถ้า
รวมแล้วใช่ไหม
นี่รวมหมดทุกอย่างแล้วพี่
โอ้นะครับถ้าจะเอา100,000เท่าไหร่
15 คัน
15 คันรับเงินแสนอยู่บ้านนอกนี่สมมติว่าเงินเดือน 30,000นี่พอใช้ไหม อยู่บ้านนอก
ตอนนี้ก็ไม่พอใช้
กี่บาทก็ไม่พอใช้
กี่บาทก็ไม่พอใช้
อ๋อเฮ้ยพี่เงินเดือนแค่10,000เดียวพี่ก็พอใช้แล้วเด้
อุ้ยพี่ใช้ไม่น่าใช่อะ
พี่เงินเดือน10,000เดียวเอง พี่จริงๆพี่ไม่ได้เงินเดือนนะ พี่ไม่ได้เงินเดือน
พี่ได้ค่าคอม
พี่ได้ พี่ได้แค่ค่าคอมเงินเดือนพี่ไม่ได้นะอ้าวเบิ่งรถก่อนเลยคันนี้ลูกค้าเลือกรถเอง
ใช่ลูกค้าเลือกรถเอง
นะครับ
ลูกค้ามาดูรถตอน4 โมงครึ่งลูกค้ากลับบ้านทุ่มหนึ่ง
4 โมง โอ้จำได้แล้วลูกค้าที่มาจากสมุทรปราการที่พี่ไปอัดคลิปด้วยอ๋อนะแล้วเลิกรับรถมาไหน
ใช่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 พี่ แกว่าวันที่10ถึงวันที่14แกอยากมาถ่ายรูปกับคุณพี่
อ๋ออยากมาเอารถเองอีกเอารถก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาให้ทำอะไรมั่งวันนั้นเขาให้ทำอะไรมั่ง
เรียบร้อยหมดแล้ว ลูกค้า ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลว ทำภายใน
ทำภายในล้างซักทำความสะอาด
ล้างซักความสะอาดให้เรียบร้อย
เพราะว่าตอนเอามามันมาใหม่ๆมันสกปรกมันยังไม่ได้ล้าง
มันเลอะ แล้วก็มี ล้างห้องเครื่องให้ใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางให้ใหม่
ครับ เปลี่ยนยางใหม่อีกเดี๋ยว
ใช่ยางเป็นปี25 ด้วยพี่
ถามราคาก่อนวันนั้นเพราะว่ากลับบ้านก่อนเลยไม่ได้ฟังราคาคันนี้ราคาปกติตั้งอยู่ 500,000 กว่า
539,000 บาทเหลือ
จบลูกค้าไปเท่าไหร่
505,000 บาท
505,000 บาทจาก 539,000 ลดไปเลยเท่าไหร่
ใช่ 34,000
โอ้โหเยอะนะครับ 34,000 แล้วแวตล่ะ
แวดอีก เกือบ30,000พี่
ทิ้งเลยเหรอทิ้งหรือเก็บลูกค้า
ไม่ได้เก็บลูกค้าค่ะ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลย
นะครับเท่ากับว่าขาดทุนไป 60,000 บาทนะครับพี่น้องนะก็ถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวนี่ยังไม่รวมกับเปลี่ยนยางใหม่ถ้ายางชุดนี้ก็ 20,000 กว่าบาทอีกนะครับผมก็เท่ากับว่ารถคันนี้นะครับ 90,000 กว่าบาททำให้ลูกค้าไปแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบใครถูกใจนะครับอยากได้รถสวยๆเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะพี่
ติดต่อเซลล์น้องป๊อปมานะป๊อปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ป๊อป เซลล์ป๊อปนะครับผม
เขาไม่เรียกหนูน้องป๊อปเขาเรียกหนูไม่ผีเสื้อสมุทรก็น้องเบาหวิว
เรียกอะไร เอาฝากเบอร์ไว้ฝากเบอร์ไว้
โทรได้เลยค่ะ 0803891863 ค่ะ
อีกรอบนึง
0803891863
เซลล์ป๊อปหรือว่าเซลล์เบาหวิวนะครับผมพูดจาดีนะครับพูดเก่งดูแลลูกค้าทุกระดับประทับใจ
แต่ช่วงนี้อาจจะ ลูกค้าโทรคุยกับลูกค้าลูกค้าอาจจะไม่ค่อยได้ยินหน่อยเสียงหนูเพิ่งมา
เพราะ อ๋อติดโควิดมา
ไม่ได้ติดโควิดหนูเป็นไข้หวัดใหญ่มา
อ๋อไข้หวัดใหญ่นะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยอ้าวทุกคนทุกท่านนะครับอยากได้รถได้เรือนะครับติดต่อเข้ามาเลยเต็นท์รถดีที่สุดสระแก้วบิ๊กสระแก้วเกษมรถซิ่งเสี่ยยะบ้านท่าป๋ายะบ้านท่ามัดรวมกันอยู่มองพี่ละมือนี้เสี่ยยะครับน้องเบาหวิวน้องป๊อปไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ